โอเคมามา
ทำไมไม่กล้าพูดมีใครดูอยู่ทางบ้านหรือยังไง
ข่าวนี้ดีกว่า ไม่มีมีอะไรละอ่ะมาดูดีเจพุฒกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเห็นว่าเขาเนี่ยทานมังสวิรัติเนี่ยทุกวันพฤหัสเลยวันนี้เราจะมีเหตุผลที่เขาต้องทานเนี่ยมาฝากกันครับ เรียกได้ว่านะครับขึ้นแท่นหนุ่มหล่อจนสาวๆเนี่ยอยากจะขอทำความรู้จักพระเอกสุดหล่อคนนี้นะครับพุฒพุทธิชัยครับที่ก็ช่วงนี้เนี่ยความฮอตมาแรงแซงทางโค้งพระเอกดังหลายๆคนเลยซึ่งใครจะไปรู้ว่าพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้นะครับก็มักจะชอบทานมังสวิรัติทุกวันพฤหัสบดีครับแต่ว่าจะบอกว่าชอบทานเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เลยทีเดียวครับแต่ว่าที่ทานมังสวิรัติทุกวันพฤหัสเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้สัญญากับตัวเองไว้ว่าหากคุณพ่อเนี่ยหายจากอาการป่วยเมื่อไหร่ก็จะขอทานมังสวิรัติทุกวันพฤหัสครับ
เริ่มต้นมาจากตอนนั้นคุณพ่อประสบอุบัติเหตุรถคว่ำครับแล้วก็ ตาเหมือนจะ บอดข้างหนึ่ง เราก็เราก็เลยแบบขอไว้ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเนี่ยตาไม่บอดเนี่ยเราจะกินมังสวิรัติทุกวันเลยครับ เอ่อแต่ปรากฏว่าคือคุณพ่อก็รักษาไม่ได้ครับตาบอดอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยจากที่บอกว่าจะกินทุกวันก็เลยเหลือแค่สัปดาห์ละวันใช่วันพฤหัสเป็นวันเกิดก็ทำมาตั้งแต่ ประมาณสี่ปี น่าจะสี่ปีได้แล้วมั้งครับ ไข่เจียวผัดผัก แค่นี้ฮะ ไข่ต้มใช่มันกินได้อยู่แค่นี้เพราะว่ามันกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ฮะหรือถ้าเป็นแบบพวก เอ่อผัดพริกแกงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่กินเนื้อสัตว์เราก็จะกินแค่แค่ที่มันเป็นผัก คุณพ่อตอนนี้ก็สุขภาพก็แข็งแรงดีครับแต่ว่าตามองเห็นแค่ข้างเดียวแล้วก็มีเรื่องโรคหัวใจที่ที่รักษาอยู่ตลอดเวลาด้วยครับข้างเดียวครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งข้างที่ยังสามารถมองเห็นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
ก็เป็นห่วงคุณพ่อมาก
เป็นห่วงครับครับผมก็ คุณพ่อก็จะมาตรวจ ทุกทุกสองเดือนอยู่แล้วฮะก็อยู่ในความดูแลของหมอตลอดครับเพราะว่าโรคหัวใจมันเป็นโรคที่ต้องอยู่ในการดูแลของหมอครับ ถ้าเกิดว่าวันพฤหัสไหนที่เราไปทำงานแล้วมันไม่มีมันไม่มีอาหารมังสวิรัติเลยแล้วเราต้องต้องแตกมังเราก็จะไปกินวันอื่น เอ่อหรือไม่ก็ข้ามไปเลยครับบางทีมันมันมันก็เกรงใจทีมงานอะไรเงี้ยฮะที่ต้องแบบหาอาหารที่เป็นมังสวิรัติให้เราครับบางทีสมมุติว่าไปถ่ายละครแล้วกองละครอาจจะไม่เตรียมให้เราเราก็จะซื้อข้าวไข่เจียวหรือผัดผักสองอย่างไปก็รอดตาย
ว่าเรามีลองโทรถามทางกองละครก่อนว่าเออทำ
ถ้าทางกองละครรู้ก็จะเตรียมให้เราแรกๆอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยฮะก็แต่ว่าเขาก็เตรียมให้นะครับก็เป็นแบบไข่เจียวผัดผักอยู่อยู่ดี
แม้ว่าตาของคุณพ่อจะไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมแล้ว แต่การทานมังสวิรัติเป็นประจำก็ถือว่าเป็นการรักษาสุขภาพที่ดีของตัวเองค่ะ
นะครับก็ดีนะคือความจริงอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราได้ทานมันก็จะเป็นการที่เราไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็เป็นการดีท็อกซ์ร่างกายด้วย
ค่ะ ใช่เพราะว่าเนื้อสัตว์ที่ทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปสะสมในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นก็นานๆทีก็งดเว้นการทานเนื้อสัตว์ก็แล้วกัน
ห้ามไม่ได้จริงๆผมชอบทานมาก
ใช่ไหมเป็นพวกแบบว่าชอบกินเนื้อใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่